ดินและน้ำเป็นหัวใจของการทำเกษตรเลยก็ว่าได้ เกษตรกรจึงต้องป้องกันไม่ให้ดินเสื่อมโทรมทำการรักษาและปรับปรุงความอุดมสมบูรณ์ของดินอยู่เสมอ ส่วนเรื่องของน้ำก็จะต้องรักษาน้ำในดิน หรือบนผิวดินไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงให้คงอยู่ครับ แนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำมี2วิธีด้วยกัน คือมาตรการวิธีกล ซึ่งเป็นวิธีการอนุรักษ์ดินและน้ำโดยการก่อสร้างโครงสร้างทางวิศวกรรม เช่น การทำคันดินกั้นน้ำ คูรับน้ำขอบเขา บ่อน้ำในไร่นา การไถพรวนดิน เป็นต้นครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือมาตรการวิธีพืช โดยการปลูกหรือใช้ส่วนใดๆของพืชทำให้เป็นแถบ เป็นแนว หรือปกคลุมผิวดิน เช่น การปลูกพืชคลุมดิน ปลูกพืชหมุนเวียน ปลูกพืชแซม ปลูกพืชปุ๋ยสดเป็นต้น ซึ่งการเลือกวิธีใดนั้นต้องขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่และลักษณะของดิน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น ไปดูกันครับว่าหมอดินสมโพธิเขาได้นำวิธีการเหล่านี้ไปใช้กับที่ดินของตัวเองอย่างไร
ลุงอ้วนตัดใบหญ้าแฝกไปทำอะไรคะ
อ๋อจะไปคุมดิน
ค่ะ มาเดี๋ยวโอช่วย
เอาเลย
แล้วลุงอ้วนจะเอาไปใช้คุมแปลงอะไรคะ
ครับก็จะไปชุมไอ้แปลงถั่วแปลงถั่วแปลงแตงเราอะเนาะ เพราะตอนนี้เราต้องใช้แล้ว มันจะเข้าภัยแล้งแล้วฉะนั้นเมื่อเราเอาไอ้เพือกตัดใบแฝกเนี่ยนะครับหรือว่าเป็นตอซังหรือว่าฟางเศษหญ้าหรือว่าฟางข้าวเนี่ยนะครับเอามาคุมพืชผักเราคุมดินเนี่ยคือเพื่ออนุรักษ์ ความชื้นนะครับแล้วก็อนุรักษ์ดินด้วยนะครับถ้าเราไม่คุมดินตรงนี้พอแดดเผาก็มาแป๊บเดียวเขาก็จะแห้งไปเลยถ้าเราใช้ใบแฝกหรือว่าฟางมาคุมไว้เนี่ยเราอาจจะลดน้ำเว้นได้ถึง3วัน
เยี่ยมไปเลยครับ หมอดินสมโพธิใช้การตัดใบหญ้าแฝกมาคลุมดิน เป็นการใช้หญ้าแฝกอย่างคุ้มค่ามาก การคลุมดินนั้นสามารถนำวัสดุอื่นๆ นอกจากหญ้าแฝกมาใช้ได้นะครับ เช่น เศษซากพืช หรือฟางข้าว เป็นการช่วยลดการสูญเสียดิน ช่วยควบคุมวัชพืชทำให้ดินสามารถเก็บความชื้นได้นานขึ้น แล้วยังเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินได้อีก มีหน้าล่ะพืชผักของหมอดินถึงได้งามขนาดนี้ นอกจากการนำเศษพืชมาคลุมดินแล้วหมอดินสมโพธยังใช้การปลูกพืชแซมอีกด้วยครับการปลูกพืชแซมคือการปลูกพืชตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปบนพื้นที่ในเวลาเดียวกันโดยปลูกพืชที่2แซมลงไประหว่างแถวของพืชหลักวิธีการนี้ช่วยลดการระเหยน้ำจากพื้นดินเนื่องจากมีการเพิ่มประชากรพืชที่ปกคลุมดินทำให้โรคแมลงและวัชพืชเนี่ยน้อยลงครับ
ลุงอ้วนคะ
ครับ
มะระขี้นกนี่เป็นพืชหนึ่งที่ลุงอ้วนเลือกปลูกเป็นพืชแซมใช่ไหมคะ
ครับเพราะว่าเลือกมะระขี้นกเป็นพืชแซม ชนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาจะเก็บได้นานเป็นเดือนนะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วนอกจากมะระขี้นกแล้วลุงอ้วนเลือก มีพืชชนิดไหนบ้างคะที่ลุงอ้วนเลือกปลูกเป็นพืชแซม
อ๋อก็จะมีแตงกวาเนาะแล้วก็คือถั่วฝักยาวแตงกวาก็เนี่ยครับเนี่ยเนาะเนี่ยเห็นลูกอยู่เนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยก็คือแตงกวา
อืม
ลูกใหญ่มากถ้าเราปลูกแตงกวาใกล้วายเราก็เพาะถั่วฝักยาวมาแซมตรงแตง
ค่ะ ค่ะ
แต่พอถั่วฝักยาวใกล้จะหมดเราเอาแตงกวาเข้าเพราะเขาไม่ให้ปลูก ซ้อนกัน
ค่ะ
ในต่อเนื่องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดโรคเนาะ
ค่ะ แล้วทำไมลุงอ้วนถึงเลือกผักปลังเป็นพืชหลักคะ
อ๋อผักปังเป็นพืชหลักนี่ก็คือว่าผักปังนี่คนทางเหนือเรานิยมกินและก็อีกอย่างหนึ่งพืชผักปังนี่ถ้าเราดูแลดีๆ ให้ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาดีๆเนี่ยมันอยู่ได้เป็นปีเราตัดแล้วเขาก็แตกตัดเขาก็แตกเรื่อยแต่ถ้าเราจะเอาดอกเราต้องให้มันขึ้นค้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้มันขึ้นค้างเอาดอกมันนะครับ
ค่ะการปลูกพืชแซมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์น้ำในดินอีกวิธีการหนึ่งงั้นเดี๋ยวเราไปดูงานบ่อน้ำกันต่อดีกว่าค่ะ
ครับครับได้ครับเลยครับ
การทำบ่อน้ำก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำเหมือนกันนะคะเกษตรกรสามารถขุดดินตรงจุดต่ำสุดของพื้นที่หรือทำคันดินล้อมรอบเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงฝนทิ้งช่วงและฤดูแล้งได้ค่ะแล้วในพื้นที่ของลุงอ้วนเนี่ยขุดบ่อน้ำไว้ใช้กี่บ่อคะ
3 บ่อเนาะคันบ่อลูกที่1เนี่ยคือที่เรามีเครื่องดึงน้ำไปเนี่ยเราสำหรับดึงน้ำไว้ลดพืชผักทำการเกษตรของเราตลอดปีเนาะ
ค่ะ
ส่วนลูกที่2และลูกที่3เป็นบ่อที่สำรองสำหรับเก็บน้ำ
ค่ะ
เอาไว้ถ้าเกิดแล้งเราก็จะมีน้ำ2ลูกนั้นน่ะมาทอยเข้ามาสำรองเพราะเขาซึมเข้าหากันนะครับและประโยชน์ของมันอีกอย่างหนึ่งถ้าตรงนี้เป็นที่ลุ่มที่ต่ำ เราก็มาลงเป็นขุดสระน้ำไว้พอขุดสระน้ำเสร็จปุ๊บเวลาฝนตกพายุมาเนี่ยเขาจะมาทางบนสวนเราดังนั้นเราก็สามารถที่มันจะลงมาเก็บอยู่ที่สระของเราทั้ง3ลูก
ค่ะ
เนาะข้างบนเราก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องพืชผักเราจมน้ำ
ค่ะ
เนาะแล้วประโยชน์อีกทีหนึ่งก็ถ้าหน้าแล้งแล้งจัดๆของเราก็จะมีน้ำใช้ตลอดปีเพราะว่าเราจะดึงน้ำจากโน่นนะเขาจะซึมเข้ามาหากัน
ค่ะ
โดยที่ว่าธรรมชาติเลยเขาจะดึงเข้ามาเองเลยดูดนี่อย่างเดียวไม่ต้องเอาไปทางโน้นละ นะ
ค่ะ
ครับนั่นนะเราก็ดึงมาลูกเดียวส่วนข้างๆเราก็สามารถจะปลูกกล้วยปลูกต้นไม้ต้นไม้ไผ่อะไรต่ออะไรของได้คือประโยชน์มาได้หลายอย่าง
แล้วลุงอ้วนได้เลี้ยงปลาด้วยไหมคะ
ครับก็เลี้ยงปลาก็เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติเลย
การขุดบ่อน้ำไว้ในไร่นาได้ประโยชน์ทั้งเกษตรเลี้ยงสัตว์และอุปโภคบริโภคเลยล่ะครับสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่ติดคลองหรือลำธารสามารถใช้วิธีการสูบน้ำหรือระบายน้ำมากักไว้ในบ่อได้นะครับ เห็นไหมล่ะครับการอนุรักษ์ดินและน้ำไม่ใช่เรื่องยากเรื่องไกลตัวเกษตรกรสักนิดเลยการลองนำวิธีการของหมอดินสมโพธิไปปรับใช้กับพื้นที่ของตัวเองก็ได้เลยนะครับอย่างไรก็ตามการเลือกวิธีอนุรักษ์ดินและน้ำก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของแต่ละพื้นที่ด้วยถ้าหากเกษตรกรอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมลองปรึกษาเจ้าหน้าที่พัฒนาที่ดินในพื้นที่ของตัวเองดูนะครับ